สวัสดีค่ะพี่ๆเซียนแหทุกคนนะคะ วันนี้ติ้งอยู่ที่บ้านประคำสำโรงนะคะคูเมืองนะคะ
1,500 บาทรางวัลที่สอง
อยู่ท่ามกลางสวนยางเลยนะคะ
1,100 รางวัลที่สาม800นะครับ และคนที่ได้ปลาน้อยที่สุดนะครับสองรางวัลนะครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวติ้งจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ การหว่านแหนะคะ
รางวัลละ 500 นะครับ
ทีนี้ติ้งอยากจะพูดนะคะนิดนึงนะคะ
ก็ เชื่อว่าเซียนแห
เพราะว่า
ทุกท่านนะครับก็คงจะรู้ว่า
มีพี่หลายคนบอกว่าทำไมติ้งไม่พูดภาษาอีสานนะคะทำไมติ้งไม่พูดภาษา
กติกาเป็นยังไงก็อีกสักครั้งนะครับจะได้จับ
ลาวนะคะติ้งจะบอกว่าจริงๆนะติ้งน่ะ
เอาครับเดี๋ยว จะได้ประกาศให้จับทีละคนนะครับตามรายชื่อนะครับเนาะ
พูดลาวไม่ค่อยคล่องนะคะ ฟังออกไหมฟังออกพูดได้ไหมได้บ้างนะคะแต่ว่าคือมันไม่คล่องนะคะ
บุญสตึกนะครับบุญสตึก
จริงๆอ่ะติ้งน่ะเป็นคนนางรองนะคะ ติ้งน่ะจะพูดภาษาโคราชนะคะ
เรียงจากนี่นะครับ
ถ้าพูดภาษาโคราชนะคือติ้งพูดได้ค่ะ
ไปถึงนู่นนะครับขยับไป
แต่พูด
เบอร์สองนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ
ลาวคือ มันไม่ค่อยคล่องนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวติ้งจะลองพูดลาวดีไหม พูดไม่ค่อยคล่องนะคะ ก็เลยส่วนใหญ่ก็เลยจะพูดเป็น ภาษากลางนะคะ
ช่างนบครับช่างนบ
ก็เลยอยากจะบอกพี่ๆประมาณนี่นะคะแต่ถ้าพูดโคราชนะติ้งพูดได้เลยเดี๋ยววันนี้ติ้งอาจจะพูดภาษาโคราชก็ได้เด้อค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะคะว่าเป็นยังไงอะถ้าพี่ๆชอบแบบไหนนะคะ
ครับ
ก็ลองคอมเมนต์ดูนะคะ ชอบให้ติ้งพูดกลางหรือว่าภาษา ไทยโคราชนะคะ แต่ลาวนะติ้งพูดได้ไหมแต่ว่ามันอาจจะช้านิดหนึ่งค่ะเพราะติ้งต้องคิดคำพูดก่อนว่า ต้องคิดคำพูดก่อนว่าคำนี้คือว่าวจังได <laughs> ว่าวจังไดนะคะ มันก็พอได้ค่ะ เพราะว่าเวลาพูดกับเพื่อนก็ มันจะพูดตอนติ้งเรียนคือติ้งจะพูดภาษาโคราชตลอดนะคะ ก็ ลาวก็พอได้ โอ้วนไปวนมาแล้วเดี๋ยวติ้งพาไปดูบรรยากาศนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอเค ไปดูกันเลย
ต่อมสวิตนะครับของทีมงานสวิตนะครับ เก่งลำไปมากนะครับเก่งลำไปมาก
นะคะก็ ทางเขานะคะ นี่ก็มีของขายนะคะ ข้าวเหนียวไก่ย่างค่ะ คือใครยังไม่ได้กินข้าวมาก็
เก่งลำไปมากนะครับเก่งลำไปมาก
ซื้อกินได้เลยนะคะ ที่นี้คลิปนี้วันนี้ติ้งจะพูดภาษาโคราชด้วยค่ะ ติ้งพาไปดูบรรยากาศกันนะคะ ทีนี้พี่ๆชอบพูดแบบไหนนะคะ อยากให้ติ้งพูดแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มานะคะบางทีติ้งนะพู
นิสสันครับนิสสันครับ นิสสันนะครับ
ดกลางพี่ๆเขาก็มีคนคอมเมนต์นะอยากให้ติ้งพูดภาษา
นิสสันครับนิสสัน
ลาวพูดภาษาอีสานนะคะจริงๆติ้งไม่ได้ดัดจริตเด้อค่ะ แต่ว่าติ้งน่ะ พูดไม่ค่อยคล่องค่ะ ก็เลยไม่ค่อยพูดก็เลยจะเน้นเป็นภาษา
นิสสันมายังนะครับ
กลางนะคะ
คุณนิสสันนะครับ
เนาะก็เลยอยากให้พี่ๆเข้าใจกัน ค่ะเดี๋ยวติ้งพาไปดูบรรยากาศนะคะที่เขาจับฉลาก
ผ่านก่อนเนาะครับเนาะ
นะคะ เขาจับฉลากกันแล้ว ประมาณ
ออฟคุณออฟครับออฟออฟ
70 คนเนาะค่ะวันนี้ ประมาณ70คน
ทีมงานจ่าร้อยนะครับ7คนนะครับมาเลยนะครับทีมงานจ่าร้อย7คนครับ นะครับ7
<laughs> นี่นะคะ
มาประทันเขาบัตรเต็มก่อนครับ
โอ้บัตรเต็มก่อน
หยุดฟัง
คนหลาย
โอ้
ก่อนเลยครับ
หลาย
อดเลยใช่ไหมคะ
แค่ลงอะไรแค่ลงอะไรนะครับเป็น
ครับ เบิดทุกคนนี่ละ
โอ้
เดียวครับ
ช่อง Jicho Channel ค่ะช่องใหม่จ้ะ
โอ้สมพ่อบ่ค่อยเห็นหน้าเนาะ
ช่องใหม่จ้ะช่องใหม่เพิ่มเปิด
คนไทยคือสีงามมั้งครับ
งามจ้ะ
ทีมงานสวิตสามคนครับทีมงานสวิต
ให้เบิ่งหน้าจังหน่อยนะ คนจะได้รู้จักกันเนาะ
ก็ สนุกสนานนะคะทักทายพี่ๆเซียนแหนะคะอ่ะ ติ้งพาไปดูบรรยากาศด้วยค่ะ ดูบรรยากาศ
ทีมงานสุวิทย์ครับมายังครับมาคนหนึ่งแล้วครับ ทีมงานสุวิทย์อีกสองนะครับ
ค่ะ ก็ไม่ได้ลงแพนะคะวันนี้เขาก็ให้หวานชนกันเลย ติ้งพาไปดูฝั่งนู่นด้วยค่ะ นะคะเขาก็จับฉลากแล้วติ้งจะบุกไป ตรงกลาง
เบียร์ครับคุณเบียร์
เรารู้จักใครบ้าง นะคะ
คุณพุทธครับคุณพุทธ
อันนี้เป็นเจ้าของบ่อจัดเองพี่สวัสดีค่ะ
เบียร์พุทธ มาก่อนเลยก็ได้
เจอพี่ๆนะคะที่เรา
พี่สอยันไม่มาเนี่ย
ค่ะ
มาไหม
ไม่น่าจะนะคะเดี๋ยวรอลุ้นดู
คุณยศ
มาคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
จ้ามาคนเดียวเลยวันนี้
คุณยศครับคุณยศ
นี่นะคะ ไปเอาบรรยากาศสวัสดีค่ะนี่น่าเตรียมจ่ายแล้วตาเตรียมจ่ายแล้ว
คุณยศครับคุณยศ
นี่นะคะพี่ๆที่เราเคยเจอกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ว่าไงครับเอา สรยัดบ่มาบ่มาเนี่ย
มาจ้า เดี๋ยวรอรุ่นว่าแกจะมาใหม่
คุณแอลครับคุณแอล
26ไม่ได้อยู่หมอได้26
นี่นะคะ
แอลสองที่ใช่ครับ
บรรยากาศนะคะ พี่ยาวันนี้พี่ยามาไหมติ้งยังไม่ได้ทักถามเลยนะคะ
คุณต๋องลำไปมาศ3ครับ
ปลาได้ตรงไหน
เดี๋ยวคุณเดี๋ยว
ยังไม่ได้ไปจับเลย
ยังเลยนะคะยังไม่ได้จับเลยค่ะ
เนตรบ้านประคำเนตรบ้านประคำ
อันนี้เป็นบ่อเจ้าของเขา เปิดเองนะคะไม่ได้ผ่านใคร
น้ำ
โอ้นะคะดูนะคะนี่อู้ปลาบอนปลาบอนนะคะนี่ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะรอดูนะคะว่าจะยังไง โอ้โห
คุณกุลนะครับคุณสองนะครับสองคนนะครับคุณกุล
โอ้ยเนอะนะ อ่ะเพราะว่ามีป่าใหญ่อยู่นะคะ
คุณหนึ่ง
อ่ะวันนี้ติ๊กจะพูดภาษาโคราชนะคะพี่น้องเซียนแหทุกคน
ครับ
ใครเข้ามาคลิปนี้จะงงเอ๊ะทำไมวันนี้
ชาวบ้าน
ติ้งพูดเปลี่ยนไปนะคะ แต่พูดลาวติ้งไม่ค่อยคล่องนะคะต้องขออภัยนะคะที่อยากให้ติ้งพูดลาวแต่ที่นี่ก็มันไม่คล่องค่ะก็เลยไม่ค่อยได้พูดนะคะ
คุณเจนครับคุณเจน จิงเจนนะจิงเจน
โอ้ยพี่น้องค่ะ <laughs> ดู
เอาแค่ที่เขา
ถ่ายค่อนข้างยากนะคะทางค่อนข้างชันนะคะ
ถ้ามีคนมาแจมนะครับ
อ่ะ
รถรับส่งฟรีนะครับสตหินเหล็กไฟครับหรือเรียกผู้กองหนุ่ยมารับก็ได้ครับถึงที่ครับ
ไกลแล้วนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะวันนี้ติ้งก็เอาบรรยากาศมาฝากพี่ๆเซียนแหทุกคนด้วยค่ะ
พ่อขาลักทรัพย์ครับ
วันนี้ติ้งจะพูดภาษาโคราชนะคะ
2,000ก็เอาครับว่าไปตอน
อาจ
ไอ้2,000ให้ลงเนี่ย
จะปนติดพูดกลางบ้างนะคะ
ลงไม่ได้ครับ
อ่ะ ปลาค่อนข้างเยอะนะคะเพราะมันบ่อนตลอดเลย
เอาละครับเตรียมสถานที่ให้พร้อมนะครับอีกสักครู่นะครับ เพราะว่าสมาชิกเราผมจะมองดูนะครับว่าใครพร้อมแล้วใครทำอะไรพร้อมแล้วก็จะเริ่มลงเลยนะครับ
โอ้ดูปลาบ่อนด้วยค่ะ นี่
เราเสียบัตรเท่ากันนะครับไม่รอพร้อมกันทุกคนกันนะครับ รอกันนะครับรอกันนะครับทางนี้ยังไม่พร้อมเรามีนะครับ1
พี่เซียนแหพร้อมกันแล้วนะคะ
ต่อ 1นะครับแม่ช่วยนะครับ พี่เสื้อสีแดงครับจับแหเลยครับ เพราะเพื่อนเขารออยู่ครับ
เตรียมพร้อมแล้วนะคะ
ให้เตรียมไว้รอนะครับ
เอ้ยปลาบ่อนปลาบ่อนเอ้ยปลาบ่อน นี่นะคะป่อนตรงนี้
อ้าวพร้อมมาแล้วเอาเริ่มเลย
อ้าว อ้าวจวด
โอ้ยหอกลางนะคนครับ
อ้าวแห่แรกเด้อค่ะ
โอ้ ยเรื่องยังหลายนี่เอาวานเนี่ยคือวานนี่พูดเนี่ยยังพ่วงยังวาน ใจเย็นนะครับกลางไปก็เลยนะครับเด้อ
อ้าวแห่แรกแห่แรก
กรรมการดูตรวจดูเลยครับกรรมการดูตรวจดูเลยนะครับ1 ต่อ 1นะครับ มันยังไฟมีไฟขักไฟแน่แต่เนี้ยนี่
อ่ะ มาแล้วมาแล้ว
ซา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 ครับซาซา
ติงว่าจะวิ่งไปตรงกลางนะอู้นู่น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 
โอ้แหถือกัน
อู้นู่นนู่นนู่นขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
โอ้ มาครับขึ้นมาแล้วครับนี่ฝั่งนี้ครับ
นี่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  อือ อืออ้าว
ครับห้ามช่วยนะครับห้ามช่วยนะครับ
ทางมันค่อนข้างชันนะคะเอาขาขึ้นค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้คนช่วย
เห็น ใจคนต่างถิ่นด้วยนะครับ
นู่นนู่นนู่นพี่น้องพี่น้องนู่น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 
ครับบ้านเลยคุณว่า ครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
ดูพี่เสือเขียว ทางมันชันนะคะบ่อค่อนข้างชันเลยนะคะเอ้ย
ปลาเรามีเยอะครับโอ้โหครับดูแหนี่ครับโอ้โหหนึ่งสองสามสี่เอาครับเอาแล้วครับ
เอาดึง เอาติดไม้
มีต้นไผ่อยู่ด้วย
โอ้ยนะคะเดี๋ยวติ้งจะพาวิ่งไปตรงนู่นนะคะ
บอกให้ลงไปเอาออกก่อนมาลง ผมนำเลิก ไม่ให้เขาไปยุ่งเกี่ยวนะครับในสนามนะครับ
เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ๆเซียนแหทุกคนนะคะ
คนที่ไม่ใส่หมวกนะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวในสนามเด็ดขาดนะครับ
โอ้นั่น ทางชันนะคะโอ้ย ปลดป่ายากนะคะทางชัน
กรรมการครับเดินดูเลยครับกรรมการครับเดินดูเลยครับฝั่งนู้นครับ
ค่ะ โอ้ย
ไปช่วยกันนะครับผมไม่อยากให้เอาเปรียบกันนะครับเพราะว่า
ทางมันชันนะคะ
ต่างคนต่างเสียกันไม่ทันนะครับ
ค่อนข้างยาก
ปลามีแน่นอนนะครับ 100% นะครับไม่ลงไปนะครับ
โอ้เนี่ยนะคะ
แหเดียวนะครับผมดูอยู่นะครับมีคณะกรรมการดูอยู่นะครับ
โอ้ดูปลานิล โอ้ทางเดินค่อนข้างยาก
ห้ามช่วยกันนะครับเพราะว่าถ้าช่วยกันจะได้เปรียบกันนะครับ ก็ขอให้ทางพ่อแม่พี่น้องเรานะครับทางเซียนแหนะครับ ผมจับ
ทางค่อนข้างชันนะคะนี
ตอนนี้นะครับ
่
คนที่จัดไปได้ 65,000 นะครับไม่ถึง66 คนนะครับผมก็ยอมให้ลงไปเลยเพราะว่าไม่ต้องหารเพราะว่าก็เห็นใจจากทางไกลมาอยู่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ที่3,800และคนที่ได้ปลาน้อยที่สุด2รางวัลนะครับรางวัลละ500 บาทนะครับ ก็จะมีทีมงานเราดูอยู่นะครับว่าท่านใดนะครับที่ได้ปลาน้อยสุดนะครับ
ปลานิลก็2ตัวโลนะคะพี่น้อง
ครับก็ รางวัลนะครับอยู่ประมาณถึงเที่ยงนะครับรางวัลที่1ถึงที่3นะครับแล้วก็ รางวัลปลอบใจนะครับสำหรับมารายงานที่ผมนะครับ มาเป็นแหเดียวนะครับพื้นเดียวต่อคนห้ามช่วย
ปลานะคะปลาบึกค่อนข้างเยอะนะคะ
กันนะครับ
ปลานิลก็ตัวโลอยู่นะตัวโล2ตัวโลโลกว่าอยู่นะคะ โอ้ทางถ่ายค่อนข้างยากนะคะพี่น้อง โอ้นี่นะคะ
ผู้ช่วยนะครับห้ามช่วยกันนะครับห้ามช่วยกันเราดูอยู่นะครับเพราะว่า
โอ้
มีทางคณะกรรมการนะครับรายงานมาอยู่นะครับก็ขอให้ขึ้น
ปลานิ
นะครับอย่าเอาเปรียบกันนะครับ
ลไซส์สวยนะคะ
ก็ถือว่าขอร้องกันแล้วกันนะครับพื้นเดียวนะครับคนเดียวนะครับห้ามมี
ตัวโลอยู่นะคะ
คนช่วยนะครับเพราะว่าบางคนนะครับก็จะลงไปช่วยกันนะครับก็ขอห้ามนะครับ
พี่น้องหมดแรงก็กินกล้วยกันก่อนนะคะ <laughs> อ่ะ โอ้ตีว่าจะลงไปถ่ายอยู่นะคะ ทางมันค่อนข้างชัน
ที่วันเห็นตอนนี้เขาซอยกันมา
อ่ะ เอาลาก โอ้ย
เราไปให้คุณหวานสองแหนะครับ คุณหวานสองแหแหเขามาขึ้นมาเขาเดินในคนช่วย มันไม่ใช่นะครับคุณเอาเปรียบเขานะครับ มันไม่ไหวนะครับอย่างนี้ครับ
มันไม่คือนะ
เราบอกแล้วแต่คุณยังแย่อยู่ครับเราจะไปส่งสวดีกว่านะครับ คนละแหคนละผืนก็พอแล้วครับ
คนละผืนคนละผืนครับคนละผืน
มันไม่ไหวนะครับ คนหว่านแหมาแจ้งเองเลยนะครับนี่ เร็วๆหาก็ได้เอาเก็บแหหมดก่อนน้องคนนี้มันหวานได้ 20 กิโลนี่มันเก็บคนเดียวนี่
โอ้ดูปลานิลนะคะพี่
มันไม่เก็บคนเดียวเลยครับมันไม่ต้องช่วย
ไซโลเลยนะคะนี่
นี่อยู่ใกล้กรรมการนี่น้องไม่ได้ทำคนเดียวเลยนี่
โอ้ปลานิลไซสวย
คุณจะเปรียบทำไมครับอยู่ไกลกรรมการไปดูหน่อยหัวหน้าอบตวัน บัตรเสียเท่ากันนะครับ
บอกมึนเนี่ยเขาประกาศแล้วก็ยังบอกมึนกันอยู่
กติกาคือกติกานะครับ
โอ้ดูปลานิลนะคะ
มันได้ทุกคนนั่นล่ะ
โอ้สะออนปลานิลนะคะพี่น้อง
ไม่ใช่เราไม่ได้ให้เรา1 บวก 1ครับคนหนึ่งกับแหอันเดียวนะครับ ถ้าไม่ได้ปลามาเงินกับผมครับ500ครับ อย่าเอาเปรียบครับ มันไม่ไหวครับอย่างนี้ครับเสียบัตรเท่ากันครับ เรื่องขาแกไม่มีอยู่แล้วครับถ้าขาแกผมส่งสบแน่นอนครับ ข้อหารักทรัพย์ครับ
เอาเฟซก็ได้
นี่แหละครับฝั่งทิศเหนือนะครับมีแน่ๆครับ คนหว่านแหเนี่ยบอกเองเลยครับ ไม่ไหวนะครับไม่ไหว ทำตัวเป็นตัวอย่างเลยครับนี่ขนาดเด็กๆมันไม่ลงคนเดียวครับนี่มัน แหแรกนี่ ไอ้ ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับไม่ได้
ขายว่าปลานิ่น
กติกาคือกติกานะครับไม่ได้นะครับ
จ้า โอ้ปลานิลสวย
แต่ ผมก็เป็น
ไอ้นายไอ้นายเฮ้ยไอ้สองคนด้วยไอ้นายเสื้อแดงขึ้นมา
ไซโลเลยนะคะนี่
รู้เท่าไหร่ครับ
ขึ้นมาไอ้นายขึ้นมาขึ้นมาวางคนเดียวพอแล้ว พอ ถ้าไม่หยุดจะเกิดเรื่องถ้าจะยึดแหเลยนี่ กติกาคนมาเปรียบกันครับผมมันน่าเกลียดครับ
นู่นนะคะนี่
อย่าเอาเปรียบดีกว่าครับมันน่าเกลียดครับ
โอ้นะติดกันทุกแผงอยู่นะคะ
เปลี่ยนแหเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนแหเปลี่ยนได้ไม่ใช่แหนึงติดปลาเยอะแล้วมาเปลี่ยนแหแล้วมันไม่ใช่นะครับ
เพราะปลาค่อนข้างเยอะนะคะ ปลานิลนี่ไซส์โลเลยนะคะพี่น้อง
บางที่เขายังว่างเขาเอาเก็บป้ลาอยู่ครับ
โอ โลกว่า 2 โลอยู่นะคะ
ไม่ใช่คุณอย่าให้ที่ว่างมันไม่ใช่ครับ วางไปเรื่อยครับ
ปลานิลไซส์สวยค่ะ
ถ้าคุณวางหนึ่งขึ้นมาเจ็ดวางหนึ่งขึ้นมาเจ็ด อย่าเปรียบนะครับอย่าเปรียบนะครับมีการร้องเรียนมาครับเอาเปรียบครับเยอะแยะมากเลยครับ
โอ้ ปลานิลค่อนข้างสวยนะคะ
สงสัยจะได้เชิญตัวไปสบอแล้วครับมันพูดยากแล้ว เดี๋ยวโทรเรียกอบจหรือโทรเรียกผู้กองหน่อยพี่ หัวหน้ามัน หัวหน้ามันโทรเรียกผู้กองหน่อยพี่
ปลานิล
เอาคนโทรหน่อยพี่มันพูด
โลกว่านะคะ
มันพูดไม่รู้เรื่อง
โอ้ เกือบโลอยู่นะคะ
ครับก็ถือว่าขอกันนะครับพี่น้องเฮาเส้นแหทุกท่านนะครับว่าผมกับฐานะผู้นำผู้หนึ่งผู้จัดนะครับยังไหนก็ยังต้องเอาเปรียบกันนะครับเพราะว่าผมก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะว่าต่างคนต่างอยากได้บ่ว่าแต่ผมบ่ว่าแต่เจ้าหรอกครับที่ไปบ้านแหก็อยากได้ก็ขอให้พี่น้องเข้าใจกันเสี้ยนแหทุกคนเข้าใจกัน เพราะว่าต่างคนต่าง
ปลานิลติดทุกแหนะคะไปปรับปลานิลค่อนข้างเยอะนะคะ
อย่าเอาเปรียบกันเลยพี่น้องเลยขอกันเถอะเพราะว่าบางคนก็มาบอกว่าวานสองผืนนะครับถือว่าผมขอกันแล้วกันนะครับ
โอ้ทางเดินค่อนข้างยากนะคะติ้งก็เลยยืน อยู่ข้างบนไม่ได้ลงไปข้างล่าง
ก็อยากให้มันมีปัญหากันนะครับ
ก็เก็บบรรยากาศรอบๆนะคะมาฝากพี่ๆเซียนแหทุกคนเด้อ
ป้ากับ วานไปเรื่อยน้ำมันลึกจังน้อยนะครับ เพราะว่าทางคนมาเบิ่งก็
ผมไม่ชอบครับ
ดูปลานิลนะคะ
ได้ปลาเลยนะ นึกว่าไม่ได้ผมไม่ลงแล้ว
ปลานิลปลาบึกนะคะแล้วอะไรบิ๊กหวายสวาย ติ่งก็ไม่ค่อยรู้เรื่องปลาเท่าไหร่นะคะ โอ้แต่ปลานิลไซส์สวยนะคะ เกือบโลตัวสวยสีสวย โอ้ดูปลานิลนะคะ
นี่นะ นี่นะ
มาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ
ตัวน้อยๆนั่นน่ะ
ปลานิล2ตัวโลตัวโลอยู่นะคะ
มัว
<laughs> ฝั่งนี้ได้ไหม
มันถ่ายเคลื่อน มันถ่ายเคลื่อน
<laughs>
ยังวะ ถ่ายเคลื่อนเข้ามา
เดี๋ยวได้ขึ้นมาอีกไหมประเด็นได้ขึ้นมาอีกไหม
พอได้ไหมพี่
ได้ครับพอได้อยู่ครับสวัสดีครับ
พอได้อยู่นะคะพอได้อยู่นะคะ
ครับผม
ได้บึกพี่ได้บึก
ช่องเดียวเลยเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะ <laughs> พี่ยาไปบัวใหญ่ค่ะวันนี้
ออกแกไปเบอร์ใหญ่นี่
จ้าแกไปบัวใหญ่
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ไปไหน
พรุ่งนี้หนูว่าหนูจะไปศรีสะเกษ
โอ้โหแถวนี้ตั้งเยอะแยะ
ของตั้มอะค่ะที่ว่ามีปลาใหญ่
อ๋อ แถวนี้ก็มีเยอะนะ
แล้วก็มีทุ่งวังใช่ไหมคะ
ใช่ทุ่งวังแล้วก็ทางนู้น
พี่ไปไหมทุ่งวังเนี่ย
ไม่ไปครับผมไปนี่
ไปละไปมากหนองม่วงน้อย
บ้าน
อ๋อ
หนองม่วงน้อย
อ๋อค่ะ
ครับผม
เลือกยังไม่ถูกเลยมัน
<laughs> มันเยอะ
3 4นี่หลายที่มากพี่หนูไม่รู้ว่าหนูจะไปกันไหนเนี่ย
ค่าน้ำมันไม่คุ้ม ลงค่าน้ำมัน
<laughs> ค่ะ
ไปบอกในตัวของผมหรอกครับเดี๋ยวมันที่อยากอายกันนะครับ
ได้ปลาบึกอยู่ตัวหนึ่ง
อ๋อปลาบึกปลานิลนะคะ
เดี๋ยวโชว์ให้น้องเนี่ย ปลาบึกคีบเหลือง
นี่ปลาบึกตัวใหญ่
ทางนู้นก็ขึ้นมาปลาบึก
ทางขึ้นอยู่ค่ะปลานิลอ่ะฝั่งนู้นปลานิลเยอะพี่
ปลานิลเยอะเนี่ย
ทางนี้มันแคบ
โอ้
ทางนี้ไม่ค่อยได้ปลากัน
ทางนี้มันแคบ
อ๋อแล้วแต่ดวงอีกเนาะว่าจะจับฉลากได้ตรงไหนนะคะหมานใครหมานมันค่ะ
ใช่ใช่ เขาโยนหัวอาหารทางนู้นเนาะปลามันอยู่ทางนู้นหมด
ฝั่งนู้นปลานิลค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ปลาบึกขึ้นกี่ตัวแล้วคะทางนู้น
เยอะอยู่นะคะพี่
เยอะแล้วเนี่ย
ขึ้นอยู่กับดวงอีกนะคะจับฉลากได้ตรงไหน
ครับไหมลุง
ใครจับอยู่ทางนี้โชคแล้ว
<laughs> นี่นะคะเขาเรียกว่าหมานใครหมานมันจริงๆนะคะขึ้นอยู่กับจับฉลากนะคะ
เข้าเลย
ตกแล้วก็ย้อนให้ข้างฟังใจก็ได้ด้วยครับปลานะครับตกแล้วก็ย้อนไปทางเครื่องให้ผมจับใจให้
แต่ที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะคะคือมีรางวัลป่าน้อยนะคะ
ใช่
ใครได้ป่าน้อยที่สุดนะคะก็จะมีรางวัลให้ปลอบใจ
ใช่ใครได้ปลาน้อยที่สุดได้500 2 รางวัล
นะคะปลอบใจนะคะสำหรับคนที่ได้ป่าน้อยช่อง
อันนี้ช่องไหนคะนี่
Jicho Channel ค่ะช่องเปิดใหม่พี่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ Jicho Channel
หนูเปิดใหม่
ไปคู่กับสรยาเลยเหรอ
ไปถ่ายคู่กับพี่สรยา
มาซอยลงปลาน้ำมันนี่เนาะครับเนาะ
แต่วันนี้แยกกันใช่ไหม
อย่าจะเอาเปรียบกันเด้อพี่น้องขอถือว่าผมขอกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าวันนี้แอบดัง
<laughs> สักหน่อยสักหน่อย
แอบดังคนเดียว
วันที่ 8เด้อพี่วันที่
รางวัลใครได้น้อยสุด
โอ้
สองรางวัลรางวัลละ500 บาทครับ
โอ้ตัวอ้วนมากเลยนะคะ
แล้วมันจอบหลอยก็มีเด้อมีเราไปประเทศนอกครับ
โอ้ปลาอะไรคะน่ะ
ไอ้คนยุด
ฮ่องกงครับ แล้วมันจอบหลอย
ได้50 โลนะถ้าไม่ได้50 โลไม่
อือหืออุ้ยตัวอ้วนอ้วน
ได้ นี่ตัวใหญ่
อุ้ย
ที่กุนบานไตรนี้โนทุ่มเลย
เป็นไปน้ำนู่นแล้วมันก็ได้เอง ตอนนี้ไตรนี้
เกือบ2 โลอยู่นะคะนี่
ให้น้อยพ่อบ้านเต็มหน่อยนะ
<laughs> อร่อยไหม <laughs> มาดูตากันได้ไหมนะคะ ติ๊กไม่ได้เดินไปฝั่งโน้นเลยนะคะ ได้ไหมอึ๊บ อึ๊บ ได้นะคะ หมดแรงก่อนนะคะ พอได้ปุ๊บต้องปีนขึ้นไปข้างบนนะคะ <laughs> ทางมันค่อนข้างชันนะคะ นี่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 มาแล้วมาแล้ว โอ้คนถ่ายก็ยากนะคะ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ นะคะนี่ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ โอ้หนูดูดูดู นะเสื้อส้มค่ะ โอ้ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ปลาค่อนข้างเยอะ
ฮะ
มาเสียรางวัล500หรือไม่
เขามาให้ดอก
อดเลยค่ะ อดเลย
ปลาบึกตัวเดียวเขามาให้ได้ขอเห็นปลาบึกว่าครับหน้า ปลาบึกที่นี่เขาเห็นอยู่ จะรู้
ทีมงานผู้จัดนะคะ ค่อนข้างสนุกสนานนะคะ
ฝั่งนี้ขายไป3 เมตร ขายไป3 เมตร
ปลา
เขามาสูบเลยเขามาสูบเลย
ปลานิลนะคะ
จัดให้
กิโลคะพี่กิโล
4 โล 2ครับ
4 โล
อยู่ที่สองอยู่ที่สอง
ที่สองที่สอง
นะ ตั้งหางก่อนนะ
ค่ะ
ครับเต็มเลยจะได้รู้ใช่ไหม
อาจจะได้รางวัลนะคะ
ผมไม่มีโกง
นะคะ ช่างปลานะคะ มีรางวัลปลาใหญ่นะคะที่หนึ่งที่สองแล้วก็มีรางวัลปลาน้อยคือคนที่มาหว่านแล้วได้ปลาน้อยที่สุดนะคะ ได้ปลาน้อยที่สุด
ปลาเล็ก
โอ้ยปลาน้อยนะคะ
ได้ปลาน้อยปลาน้อยถึงจะมีปลาเล็กไม่มี
รางวัลปลาน้อยคือใครได้น้อยสุดนะครับไม่ใช่ปลา
ไม่ใช่ไม่ใช่รางวัลได้คนได้น้อยสุดไม่ใช่ปลาน้อยสุด
ไม่ใช่ปลาน้อยสุดนะครับไม่ใช่ผิดนะครับ
นะคะก็สนุกสนานกันไปนะคะ
ของอันนั้นแม่ได้ตัดหาง
รามอนเบียร์บ่เย็นไง
ไม่ทันได้ตัดไม่ทันได้ตัด
ที
ได้รับประวัติไปทางไหนล่ะ
โลมาโลมาหาครับ
มีรางวัลปลอบใจนะคะ มีรางวัลปลอบใจ ดูไซส์ปลานิลนะคะพี่ๆ ไซส์ปลานิลนี่คือค่อนข้างสวยเลยนะคะ พูดตกกลางบ้างโคราชบ้างนะคะ วันนี้ ได้ไหมตา
ได้กินนี่เลยลูก
พอได้นะคะพอได้
ดูเดี๋ยวพอกินแล้วลูก
จ้า
ดีใจเอ้า ปลาเริ่มหมดแล้วเนาะเอา
ดูปลานิล
ครับก็ปลาใหญ่นะครับขึ้นมานะครับ
โอ้ยขาดไหม ขาดไหมเอ้า โอ้แหเดียว3ตัวนะครับ
โอ้ย
มาให้มาเอ้ย แหมันคนหมัน
เมื่อเช้านะติ้งเห็นแหแกขาวจั่วนะคิดว่าแต่แหใหม่นะคะ อยู่กับคนนะไม่อยู่ที่แหนะคะ ของพี่แกนะคะ
คุ้มแล้วนะ คุ้มแล้วนะ
โอ้ยหัวหน้าจะกินข้าวเลย
บรรยากาศรอบๆนะคะ ชาวบ้านก็ เขามาดูนะคะเขามาดูเขามาช่วยกันจัดนะคะ ยังอยู่ใกล้ลำโพงเพลงก็เสียงก็จะดังนิดหน่อยนะคะทางเสียอย่างเดียวคือทางเดินถ่ายมันค่อนข้างยากนะคะ ทางมันชันมากเลยค่ะ นี่นะคะทาง มันชันมากเลยนะคะ ตาก็เก็บปลานิลไปเรื่อยๆนะคะทีละตัวสองตัวนะคะ
ตัวเดียวยังดีลูกดีกว่าโยเปล่า
ได้เรื่อยๆของตานะคะตาบอกว่าแค่นี้ก็พอใจแล้วนะคะ ปลานิลสองโอ้ไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่นะคะ เอาบรรยากาศมาฝากนะคะมาฝากเซียนแหนะคะพี่ๆทุกคนนะคะ รำบทนางรำนะคะโอ้สนุกสนานนะคะ สีสันนะคะ ก็สนุกสนานกันไป โอ้เหยียบน้ำนะคะ <laughs> ได้กันทุกคนนะคะได้กันทุกคนก็บ่อนี้ก็ถือว่า โอเคนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ติ้งก็เอาบรรยากาศมาฝากพี่ๆทุกคนนะคะประมาณเท่านี้นะคะ กับบ่อ ที่ปะคำสำโรงคูเมืองบุรีรัมย์นะคะ ก็มาฝาก พี่ๆเพียงเท่านี้นะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าพบกันที่ไหนนะคะบ่อไหนก็เดี๋ยว ฝากติดตาม ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย